สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมเทคนิคการตัดรองทรงนะครับ เป็นรองทรงต่ำนะครับ คลิปนี้คลิปเต็มนะครับ ตัดผมกันข้างโกนหนวดกันหน้านะครับ ตัดซอยครบเซตนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ชมละเอียดนะครับ คลิปนี้คลิปเต็มห้านาทีนะครับ ขึ้นจากขวาจบซ้ายเดินรอบเดียวแล้วจบเลยนะครับ เดินรอบเดียวแล้วออกมาเป็นรองทรงเลยนะครับ คลิปนี้อาจารย์ดีใช้หวีเล็กตัดนะครับ เป็นรองทรงต่ำนะครับ ตัดแบบกันแต่งนะครับ ทำให้ทรงผมดูใหม่ขึ้นนะครับ ทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ เวลาเราทำงานนะครับ ค่อยๆวางหวีช้าๆนิ่งๆนะครับ วางหวีให้ได้ที่หวีผมให้เรียงเส้นดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาหวีเข้าไปตัดนะครับ เทคนิคการใช้หวีใช้ปัตตาเลี่ยนแบบที่อาจารย์วันดีใช้นะครับอาจารย์วันดีเดินปัตตาเลี่ยนไปหามือที่จับหวีนะครับ ใช้มุมปัตตาเลี่ยนแค่นิดเดียวนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ เดินปัตตาเลี่ยนไปหามือที่จับหวีนะครับ ทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ เทคนิคการตัดรองทรงนะครับ เป็นรองทรงต่ำนะครับ รองทรงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แบบดูภูมิฐานนะครับ ทรงผมประมาณนี้ลูกค้าก็ใช้บริการกันเยอะอยู่นะครับ เดินรอบเดียวแล้วออกมาเป็นรองทรงเลยนะครับ คลิปนี้คลิปเต็มนะครับ ตัด ซอยกันโกนหนวดกันหน้านะครับ ครบเซตเลยนะครับ ห้านาทีนิดๆนะครับ จบคลิปนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ ดูเทคนิคท่าวางหวีท่าเดินปัตตาเลี่ยนนะครับ ดูมือซ้ายที่จับหวีนะครับ มือขวาที่เดินปัตตาเลี่ยนนะครับ หวีผมให้เรียงเส้นดีๆนะครับ ก่อนที่จะเอาหวีเข้าไปตัดนะครับ เทคนิคการเดินหวีเดินปัตตาเลี่ยนแบบนี้จะทำให้ไม่ค่อยตกหวีนะครับ ขอบคุณเฮียปิวด้วยนะครับ เฮียปิวใจดีนะครับ ให้ เกียรติมานั่งตัดผมกับอาจารย์วันดีด้วยนะครับ นำข้าวกล่องมาเลี้ยงช่างเป็นประจำนะครับ ขอบคุณน้ำใจเฮียปิวนะครับ ขอให้ปิวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ตลอดไปนะครับ หลังจากตัดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นเป็นรองทรงเรียบร้อยเสร็จแล้วอาจารย์ดีจะกันด้วยปัตตาเลี่ยนตัวกันขอบไปก่อนนะครับ เวลากันทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ การกันก็คือกันให้เป็นขอบเป็นเขตเป็นระเบียบนั่นแหละครับ กันเน้นทรงนะครับ ทำให้ทรงผมมองคมชัดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะเช็คปลายผมนะครับ เช็คปลายผมด้วยกรรไกรตัดนะครับ อาจารย์วันดีเริ่มด้านที่เป็นรอยแสกก่อนนะครับ เช็คปลายผมส่วนที่เกิน ให้เข้ารูปเข้าทรงนะครับ ตัดผมลูกค้าตัดแค่พอดีนะครับตัดแค่ให้ดูดีให้เข้ารูปเข้าทรงนะครับ ไม่ตัดผมลูกค้าสั้นเกินไปนะครับตัดแค่พอดีแค่ให้ดูดีนะครับลูกค้าก็จะถูกใจนะครับ เช็คปลายผมเรียบร้อยเสร็จแล้วอาจารย์ดีจะใช้กรรไกรฟันปลาซอยปลายผมอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ซอฟต์ขึ้นละมุนขึ้นนะครับ ทำให้ทรงผมมองคมชัดขึ้นนะครับ ทำให้มองละมุนนะครับให้ซอฟต์ขึ้นละมุนขึ้นนะครับ ทรงผมก็จะมองดู ดีนะครับดูหล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับทรงผมรองทรงแบบเรียบร้อยดูภูมิฐานนะครับ กันโดยใบมีดโกนนะครับเก็บรายละเอียดนะครับ คลิปนี้อาจารย์ดีทำให้ดูละเอียดนะครับ ตัดผมโกนหนวดกันหน้าครบเซตเลยนะครับ เวลาเราโกนหนวดกันหน้านะครับทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับเปลี่ยนใบมีดโกนใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับเพื่อความสะอาดนะครับ อาจารย์วันดีถนัดมือขวานะครับสังเกตดูมือซ้ายนะครับจะอยู่หลังใบมีดโกนนะครับจับผิวหนังให้ตึง วางคมใบมีดลงไปให้ชิดผิวนะครับ ก่อนโกนหนวดโกนเครานะครับทาครีมนวดให้ชุ่มชื้นนะครับ ถึงผิวทุกส่วนที่เราจะโกนหนวดกันหน้านะครับ กันทุกส่วนนะครับบนใบหน้าของลูกค้านะครับ กันจมูกกันหน้ากันเปลือกตากันใบหูนะครับ ทุกส่วนนะครับ ใบหน้าลูกค้าก็จะรู้สึกสะอาดนะครับโล่งเวลาไปล้างหน้านะครับจะรู้สึกสบายหน้านะครับ ทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับตำแหน่งการยืนสำคัญนะครับยืนให้ถนัดนะครับเวลาเราจะทำงานแต่ละจุดแต่ละตำแหน่งนะครับ เท่านี้ทรงผมก็จะออกมาเรียบร้อยนะครับ ครบเซตตัดผมโกนหนวดกันหน้านะครับครบเซต หล่อแบบ เต็ม ร้อยนะครับ ขอบคุณเฮียปิวด้วยนะครับให้เกียรติมาใช้บริการนะครับตัดผมฟรีกับอาจารย์วันดีอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานาอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับอาจารย์วันดีจะพาทีมฝึกอาชีพตัดผมกับอาจารย์วันดีมาบริการตัดผมฟรีอยู่ตรงนี้ประจำนะครับ เฮียปิวใจดีนะครับนำข้าวกล่องมาแจกช่างเป็นประจำนะครับ ขอบคุณน้ำใจเฮียปิวด้วยนะครับหล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับดูภูมิฐานนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ